รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใด ทางรายการและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกรายชื่อและดวงวิญญาณมาณที่นี้ด้วย
บทที่หนึ่ง แดงไบเล่ ยุทธจักรนักเลง ปีพ.ศ. 2497 ถึง 2498 ยุทธจักรนักเลงชาวสยามเฟื่องสุดขีด มีชาวยุทธระดับยอดฝีมือหลายท่านที่จะกล่าวถึง ล้วนมีบารมีถึงขั้นร่วมดื่มสังสรรค์กับท่านอธิบดีกรมตำรวจ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ และเหล่าอัศวินชั้นนำของท่านมาแล้ว จึงขอลำดับถิ่นที่จอมยุทธแต่ละท่านยิ่งยงดังนี้ สถานีรถไฟหัวลำโพง มีผู้อาวุโสชื่อเฮียรุ่ง เจ้าสำนักที่แท้ยี่ห้อเกชากับเกเตอร์วองยี่ หนุ่มสองเลือด ทุ่งวัดดอน ประตูน้ำถิ่นนี้มีนักสู้สามใบเถา คือเฮียยอด เฮียการ และเฮียเต๋ง ท่าเตียนพระเอกนิดหรือนิดท่าเตียนเป็นเจ้าสำนัก สี่เสาเทเวศมีถวัลย์ธวัชวงศ์เทเวศ สองพี่น้องเจ้าสังเวียน สามยอดโรงหวยสะพานถ่าน นามเฮียจีน บางลำพูมีนิดบางลำพู จ่าหาญวรจักร แก้วไผ่ บ้านบาทเฮียหนอง ตึกดินอัคเดช สะพานพุทธธนบุรีมีเฮียตงเฮียตุ ตลาดสมเด็จ มีชาติมีเป้ มีชัยโพสามต้นและแอวดำ สวนมะลิก็เก้าม้าเก่ง หมึกแคล้วตอกทวาย สะพานเหลือง โอเล เต็งโก้ ตลาดนานาจ่าวาน ย่านวิทยุมีจ่าแมน ถนนตกเฮียเชิง เยาวราชอ้างหม้อ ฮงเอี้ยงและโอตี ลุมพินีมีไก่ พระเจน คลองเตย หมู่ด้อง เกชดเกชัดสองพี่น้อง ย่านวังบุรพา มีพันหลังวัง เอ็ดหลังวัง บางกระบือ หมู่เถน หมู่เทียน บางซื่อมีอาจารย์เงี่ยม เฮียชัด กรมอู่ทหารเรือมีจ่าดอน 42 จอมยุทธดังกล่าว พอเอ่ยนามชาติชาตรี ย่อมคารวะในเชิงยุทธ เมื่อนักเลงเฟื่อง นักการเมือง นักปกครอง นักธุรกิจเถื่อน ก็เริ่มมองเห็นประโยชน์ที่จะได้จากกลุ่มชนนี้ตามปัญญาของตน เช่น ทหารใช้เป็นฐาน ข้าราชการใช้เป็นสาย นักการเมืองใช้เป็นหัวคะแนน นักธุรกิจเถื่อน ขุนเป็นมือเป็นตีน ช่วงนี้เองที่วงการนักเลงเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายสั่งสมบารมีหวังเป็นหนึ่งในยุทธจักรไปสวมปลอกคอรับใช้นักการเมืองและตำรวจ หวังประโยชน์เฉพาะกลุ่มแก๊ง ในท่ามกลางความผันผวนทางการเมืองของชนชั้นบริหาร และการเปลี่ยนปณิธานของชาวยุทธ ยังมีบรรดาชาวยุทธคลื่นลูกหลังจำนวนไม่น้อย เฝ้ามองด้วยความอยากใคร่ เป็นใครก็ได้ในจำนวน 42 จอมยุทธนั่น ส่วนปลายปีพ.ศ. 2498 ข่าวการดวลคิวเชิงสนุกเกอร์ระหว่างสองดาวดัง เก๊าม้าเก่งกับพันหลังวัง ที่โต๊ะบิลเลียดเวียงฟ้า ตอนเที่ยงวันนี้ไม่ใช่ข่าวเล็กๆ เพราะทั้งสองมีฝีมือและใจทัดเทียมกันมากในทุกๆด้าน เมื่อมีโอกาสได้ประเชิงสนุกเกอร์ดังกล่าว จึงเป็นที่ฮือฮาในกลุ่มโกกีตีหมวยทุกบางของกรุงเทพสำหรับผมเป็นชาวยุทธที่ไม่สังกัดสำนักใด ถูกบังมารกับพรรคพวกย่านเจริญผล บุกชวนถึงถิ่นจึงไม่ขัดขืน และพอโผล่ขึ้นไปบนชั้น3ของสมาคม มารเจริญผลสะกิดแขนทันที นี่มันแข่งสนุกเกอร์หรือว่าจะตีกันวะ ผมไม่กล่าวอะไร แต่ใช้การสังเกตพฤติกรรมของคนรอบๆตัว จึงรู้ว่าเวียงฟ้าของชาวเรามีชาวยุทธทุกรุ่น มาชุมนุมกันมากหน้าหลายตา เฉพาะอย่างยิ่งวัยรุ่นที่กำลังพุ่งแรงอย่างเอสหลังวัง แดงไบเล่ ปุ๊ระเบิดขวด ดำเอสโซ่ และแหลมสิงห์ก็มาเป็นสักขีพยาน ที่ขาดไม่ได้คือสุมาอี้ เก้าตี และเกโง่ สามน้องชายร่วมสายเลือดของเก้ามาเก่ง นาฬิกาติดผนังเหนือกระดานจดแต้มมาร์เกอร์บอกเวลาอีก3นาทีเที่ยงตรง บริเวณชั้น3ยิ่งเพิ่มจำนวนชาวยุทธกระทั่งกลายเป็นยืนเบียดเสียดกัน จนทำให้คิดถึงวันที่เจ้าสำนักหัวลำโพงอย่างเกชา ดวลคิวกับเซียนตลาดโนเนมชื่อเปียกที่สมาคมพ่อค้าไทยขึ้นมาทันที คราวนั้นบรรดานักสู้ระดับคิวทองวิจารณ์กันว่าเฮียชาชนะเชิงสนุกเกอร์เกมตัดสิน เพราะเซียนโนเนมตื่นสนามหรือสถานที่กับเงินเดิมพันก้อนโตหาใช่ฝีมือเป็นรอง ก็ว่ากันไปตามศรัทธาของแฟน ส่วนเกมสนุกเกอร์เบื้องหน้าบัดนี้มีวัยคะนองสองนาย ออกมาเดินเคลียร์ชาวยุทธที่ยืนล้ำเส้นให้ถอยห่าง จนผู้ที่ยืนอยู่ด้านหลังถึงขั้นกระโจนขึ้นไปยืนบนขอบโต๊ะบิลเลียด ที่ตั้งขนานข้างโต๊ะที่ใช้ชิงความเป็นหนึ่งของสองจอมยุทธหนุ่ม จนถึงขั้นต่อว่าต่อขานกัน พักเดียวเจ้าของโต๊ะยอมให้ยืนบนขอบโต๊ะได้ แต่ต้องถอดรองเท้า อีกทั้งห้ามลงไปยืนบนสักราชเด็ดขาด มองดูแล้วก็สนุกดีตามวัย ต่อมาเจ้าสำนักย่านสามยอดโรงหวยสะพานผ่าน นามเฮียจีน ซึ่งรับหน้าที่เป็นกรรมการชี้ขาด ประกาศเงินลงขันเดิมพันที่ถืออยู่ในมือ ฝ่ายละ 20,000 บาท รวมเป็น 40,000 บาท กติกา ผู้ใดชนะ2เกมรวดถือเป็นผู้ชนะขาด ถ้าชนะคนละเกมจะตัดสินในเกมที่3 เสียงฮือฮาดังขึ้นระคนเสียงปรบมือจากแฟนๆ เก้าม้าเก่งมังกรหน้าหยก ตรึงร่างสมส่วนสูงไม่เกิน165 เซน กราดในตาเหลืองกลมโต ราวในตาเสือยนชาวยุทธโดยรอบ ก่อนรับคิวส่วนตัวจากสุมาอี้น้องชายคนรอง ไปจัดการใช้ช็อกฝนหัวคิว ส่วนพันหลังวังละจากแฟนสาวไปสัมผัสมือกับคู่ชิงกลางเสียงปรบมือกึกก้องอีกครั้ง ชาวยุทธตั้งแต่วัยรุ่นยันรุ่นใหญ่ตะโกนสอบถามจับเดิมพันกันจ้าละวัน เฮ้ยเราจะถือข้างไอ้พัน บังมานบอก ผมไม่ออกความเห็นเนื่องจากฝีมือของทั้งสองก้ำกึ่งกันมาก มาร์เกอร์จัดแจงใช้แปรงทำความสะอาดสักราชปูโต๊ะและตั้งลูก เจ้าสำนัก ขายกาม หยิบเหรียญบาทขึ้นชูให้สมาชิกชม ดาราม้าเกงเอาสบตาคู่ชิง กล่าวไม่ยาวความพัน เราให้นายเลือกก่อนจะเอาหัวหรือก้อยล่ะ เราเอาหัว พันว่า เก้าปลายตามองรอบตัว เฮียจีนจัดการดีดเหรียญบาทหมุนติ้วเกือบติดเพดาน พอเหรียญหล่นกระทบพื้นหินขัดและหยุด ชาวยุทธที่ยืนอยู่ใกล้เหรียญเสี่ยงดวง เปิดเกมสนุกเกอร์พึมลั่น ออกหัว พันหลังวังถือคิวหุ้มเงินไปสบตาแฟนสาวนามรุ่งสันติ กี้ชื่อดังก่อนขยับเดินไปเตรียมเปิดเกมท้ายโต๊ะ บังมานแวบจากผมไปจับเดิมพันยังกลุ่มวัยรุ่นปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซ่ ส่วนรอบตัวผมมีกลุ่มเอสหลังวัง พาวัดใต้ชัยโพสามต้น จับตาอยู่ที่มือซ้ายเทพบุตรหนุ่มพันหลังวัง ที่กำลังทอดวางลงบนโต๊ะเพื่อตั้งมือ ร่างอันอัดด้วยพลังหนุ่มสูงกำยำค้อมลง สองดวงตามองลูกบิลเลียดสีแดงทั้งกลุ่มหัวโต๊ะเขม็ง ลูกสีขาว ยังจุดตั้งถูกจอด้วยปลายคิวในมือจอมยุทธหุ่นงาม ที่กำลังสาวหาจังหวะ พลังเสียงหัวคิวกระทบลูกสีขาวดังกริก ลูกกลมๆสีขาวทะยานลิ่วออกจากจุดตั้งไปสะกิดลูกสีแดงทั้งกลุ่ม แตกจากกันแค่สองลูก แต่ก็หาใช่ลูกลอยที่มังกรม้าเกงเอาสามารถตบหรือเช็ดเพื่อต่อแต้มได้จึงแทงเชิงกันให้ผู้รับไม้ต่อลำบากใจตามเชิง ตกมาถึงขั้นนี้ขอกล่าวถึงปูมประวัติคู่ชิงประกอบการเดินเงินและต่อราคาดังนี้ พันหลังวังมาจากครอบครัวข้าราชการระดับหัวหน้ากอง เป็นบุตรชายของครอบครัวที่มีฐานะดี แต่ไม่มีเวลาที่จะได้ใกล้ชิดนัก เพราะต้องขวนขวายหาเงินไว้สำรองลูกๆที่กำลังเอนเข้ามหาวิทยาลัยนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตวัยรุ่นของพันจึงไม่พ้นการแสวงหาความสุขนอกบ้านทดแทน ในที่สุด พันก็เบื่อหนังสือเรียน เริ่มคบเพื่อนรุ่นพี่และคอยติดตามบุคคลที่ตนนับถือ ไปยังสถานที่ต้องห้าม เช่น โรงยาฝิ่น ซ่องโสเภณี บ่อนการพนันอย่างสม่ำเสมอ ทีนี้แต่ละก้าวย่างของชาวยุทธนั้น ไม่เปิดโอกาสให้ใครก้าวยาวกว่าตนอยู่แล้ว เด็กรุ่นเช่นพันจึงต้องกรำศึกกำปั้น ไม้และมีดจนกร้านจึงเป็นใหญ่ในถิ่นได้ ทว่าคนเราเมื่อเป็นสสแล้ว ใครบ้างไม่อยากเป็นรัฐมนตรี วัยคะนองอายุแค่ 16 ปี จึงทะยานรุกคืบหน้าขยายบารมีข้ามไปยึดย่านศูนย์การค้าวังบูรพา ตั้งกลุ่มขึ้นโดยเรียกกลุ่มพวกตนว่า กลุ่มหลังวัง มีสมาชิกผู้ร่วมทีม 7 คนคือ พันหลังวัง เอ็ดหลังวัง ออสหลังวัง จบหลังวัง เจงไหมไทย ใหญ่วัดอิน และดินเชื้อเพลิง เมื่อจัดขบวนกลุ่มของตนได้ ต่างคนต่างก็พาบริวารออกสำแดงฝีมือคะนองกรุง ตามความถนัดของตนตามศูนย์การค้าใหญ่ๆ จนเจ้าของห้างพากันปวดหัวที่สินค้าวางโชว์หายไปจากตู้ราวปาฏิหาริย์ อีกอาชีพหนึ่งที่วัยคะนองวังบูรพาชมชอบโชว์คือ รับจ้างคุ้มกันโรงแรมต่างๆ ไม่ให้ถูกฝ่ายตรงข้ามทำร้ายเป็นงานๆไป ส่วนมากที่อาสาคุ้มกันก็ตอนแข่งขันกีฬาดังกล่าว จึงส่งผลให้7วัยคะนองดังระเบิดในประดาวัยรุ่นและนักศึกษา เฉพาะอย่างยิ่งพันหลังวังอหังการถึงขั้นประกาศต่อหน้าชาวยุทธห้ามศิลปินไทยเลียนแบบราชาร็อกเอลวิส เพรสลีย์ทูลใจของพวกเขาเด็ดขาด ถึงตรงนี้ชาวยุทธอาวุโสเริ่มชายตามองเงียบกริบ ด้านเก๊าม้าเก่งมีสังคมวัยเด็กจากแหล่งเสื่อมโทรมแถวสี่แยกแม้นศรีสะพานดำ ครอบครัวเป็นชาวไหหลำมีพี่น้องร่วมสายเลือด5 คน คนโตเป็นหญิงชื่อเจ๊หลั่น รองลงมาคือตัวเก๊าม้าเก่ง สุมาอี้ เก๊าตี และเกโง่ ความที่กำเนิดจากครอบครัวยากจน เก๊าได้ถูกหลอมให้สู้ชีวิตตั้งแต่อายุได้6 ขวบ โดยรับใบตรวจหวยจากโรงพิมพ์ออกมาวิ่งร้องขายไปตามถนนสายต่างๆทั่วกรุง วันไหนหวยไม่ออก เก๊าก็หันเข้าไปรับใช้พวกเศรษฐีตามบ่อน วิ่งซื้อของพลวัน เรื่องโรงเรียนสำหรับเก๊าแล้ว แค่พี่สาวพาไปสมัครเรียนเท่านั้น ย่างเข้าสู่วัยรุ่น เก๊าถูกจับข้อหาพยายามฆ่านักบู๊อาวุโสโดยสน.จักรวรรดิ แต่มีเสี่ยใหญ่ของโรงยาฝิ่นม้าเกงเอาไปปรากฏตัวบนโรงพักครู่เดียวเก๊าก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าของคดีให้มีการประกันตัวได้ พอพ้นตารางยี่ห้อเก๊าม้าเก่งก็อุบัติขึ้นทันที นับแต่นั้นเป็นต้นมา เก๊าม้าเก่งก็ได้ถูกชาวยุทธรุ่นอาวุโสจับตามองไม่ผิดกับพันหลังวังที่กำลังสร้างบารมี กลับเข้าสู่สนามนักสู้บนผืนสักหลาดเขียวขจีของสองดาวดังที่กำลังขับเคี่ยวดวลคิวกันด้วยเชิงสนุกเกอร์ บัดนี้เงียบจนได้ยินเสียงถอนหายใจจากแฟนๆนับร้อยคน เกมแรกเก๊าชนะชิงดำ เกมสองพันชนะขาดลอย ตอนนี้กำลังขึ้นเกมตัดสิน พันเป็นฝ่ายเปิดเกมเบรกต่อมา พับตบได้แดง2ชมพู1กับดำอีก1รวมแล้วพันนำคู่ชิง15แต้มก่อนวางมือเก้ารับน้ำขวดจากเก้าตีไปดื่มแก้กระหายก่อนแก้เกมบนโต๊ะ ผมเอาสมุดที่เหน็บอยู่ในกระเป๋าหลังโบกเอาลมไล่ร้อนเพราะคนมายัดทนานกันเสียงเซียนพนันเสนอราคาต่อรองดังแจ้วๆขึ้น พันหลังวังยืนถือคิวอยู่ข้างๆแฟนสาวหุ่นนักเรียน สุมาอี้น้องชายคนรองจากเก๊าประกาศขึ้นแต่น่าคิดสำหรับชาวยุทธ ใครก่อเสียงรบกวนขณะเฮียเก๊าแทงผมถือว่าหักกัน บังมานกับมัดลีดสองดาวดังย่านเจริญผลบนข้างๆหู เราว่าเดี๋ยวได้ฉากกัน ผมไม่เติมน้ำมันขณะเพื่อนเป็นไฟ เก๊าละจากน้ำขวดถือคิวออกเดินรอบโต๊ะมองเหลี่ยมมุมทันใดนั้นยังไม่คาดฝันรองเท้าแตะข้างหนึ่งลอยข้ามหัวผมไปตกกลางโต๊ะบิลเลียด กระทบลูกบิลเลียดที่เรียงรายอยู่ในโต๊ะเคลื่อนที่ไม่น้อยกว่า5ลูกเอาละ ลูกบิลเลียดบนโต๊ะของสองนักสู้ไม่เคลื่อนไหวแล้ว แฟนๆนับร้อยเงียบกริบ ทุกดวงตาชาวยุทธมองรองเท้าแตะบนโต๊ะเขม็ง พันยืนกำไม้คิวกราดสายตามองข้ามหัวผมไปเก๊าเดินไปหยิบรองเท้าบนโต๊ะขึ้นมา แล้วสั่งความสมุนรอบกายสั้นๆ พวกมึงไปยืนขวางทางลงไว้ตรวจหาคนที่รองเท้าหายไปให้ได้ พันเดินไปรับรองเท้าแตะข้างเดียวยี่ห้อบาจามาจากเก๊า พร้อมประกาศ เราขอตบเจ้าของรองเท้านี่ทีเดียวเท่านั้น เราด้วยเก๊าว่าคราวนี้ผู้คนบนชั้น3ของเวียงฟ้าเริ่มรวนเรแย่งกันลงบันไดหนีเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สุมาอี้เกาตีโอกุยซง และใจฝ่าทำหน้าที่ตรวจตีนชาวยุทธด้วยใบหน้าอันแดงก่ำ ส่วนผมถูกสหายกลุ่มเจริญผล ชวนให้อยู่ดูตัวคนใส่รองเท้าข้างเดียวให้ชัดตา เลยกัดฟันอยู่ชม การตรวจค้นดำเนินไปได้อึดใจหนึ่ง วัยรุ่นนายหนึ่งก็พรวดพราดออกไปยืนเบื้องหน้าของสองดาวดัง บอกเสียงเบาโหวง รองเท้าผมหายไปข้างหนึ่งครับลูกพี่ ข้างนี้แหละครับ เก้ากล่าวยิ้มยิ้ม รองเท้ามึงหลุดออกมาจากตีนลอยมาได้เองใช่ไหมไอ้เล็ก เล็กต่วน วัยรุ่นที่เพิ่งจะรุ่งคู่มากับนิดกุหลาบแดงและหมูเจดบอกเสียงสั่น ผมถอดไว้ใต้โต๊ะแล้วขึ้นไปยืนบนขอบโต๊ะ ใครคงหยิบไปโยนก็ได้ครับ สิ้นคำพันพรวดถึงตัวไวยขนอง ตบลืมแบเต็มแรง เล็กหน้าสะบัดเซไปสองก้าว เก้าใช้ไม้คิวประคองไว้ ตะคอกใส่หน้าแทนตบเสียงดัง จำไว้นะมึง เจ็บเพราะของที่ใส่อยู่กับตีนนะ ไวยขนองก้มหน้ารับรองเท้าแตะอีกข้างของตนจากพันแล้วก็เดินแหวกชาวยุทธจากลงมาอย่างสงบ ผมกับบังมานลงจากเวียงฟ้าไปนั่งซดโอเลี้ยงที่ร้านหอรดี ฟังคำวิจารณ์ของชาวยุทธแต่ละบางไม่ถึง5 นาที สกอตสน.พระราชวังก็มาเตร่ให้เห็นบ่อยเข้า จึงต้องอำลาคืนสู่เหย้าในบัดนั้น